กลางคืนนั้นมีดวงจันทร์ กลางวันมีดวงอาทิตย์ กลางคืนนั้นไม่มืดมิด มีดาวทั่วทิศระยิบระยับ เมื่อดวงจันทร์ลาลับ ดวงอาทิตย์กลับสู่ฟ้าใหม่ แสงสว่างขึ้นมาทันใด ฉันนั้นสดใสอยากไปโรงเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอิญในภาคเรียนที่ 2 แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงทำให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว เราจะมาพบกันในห้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเอิญในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยกลางวันกลางคืน ก่อนอื่น เราไปดูสาระที่เด็กๆควรเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ 1. การเกิดกลางวันกลางคืน 2. ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว 3. การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน 4. สิ่งมีชีวิตในตอนกลางวันและกลางคืน 5. นิทานเรื่องป๋องแป๋งไม่ยอมนอน โดยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการเกิดกลางวันและกลางคืนค่ะ การเกิดกลางวันและกลางคืน การเกิดกลางวันและกลางคืน เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลก เกิดการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ โดยจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน กลางวันเป็นช่วงเวลาที่โลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น กลางคืนเป็นช่วงเวลาที่โลกไม่ได้รับแสงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากการที่เด็กๆได้ดูคลิปเสริมประสบการณ์ในเรื่องการเกิดกลางวันกลางคืน ในวันนี้คุณครูเอิญมีคำถามง่ายๆมาถามเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆจะต้องตอบคำถามโดยการอัดคลิปวิดีโอส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ เราไปดูคำถามของเรากันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เด็กๆคิดว่า โลกใช้เวลาหมุนรอบตัวเองเป็นระยะเวลาเท่าไหร่คะ ข้อที่ 2 ในช่วงเวลากลางวัน โลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ และข้อสุดท้าย กลางคืนเป็นช่วงเวลาที่โลกไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้ว อย่าลืมถ่ายวิดีโอส่งมาอวดคุณครูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ